สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมีรถเข้าใหม่นะคะ เข้ามา1คันนะคะ ก็เลยหยิบมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid นะคะ รถปี 2019 ไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นโฉม Minor Change ของปี 2019 นะคะ ดูรูปทรงดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ น่าใช้งานมากๆ เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่เพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจต้องดูคลิปนี้นะคะ เพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้นี้เองนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนเลยค่ะ เราเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คู่กับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นโฉม Minor Change ปี 2019 ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัดด้วยโครเมียมตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota นะคะ ดูสวยมากๆนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 17 นะคะจับคู่กับยางดอกลึกๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ แต่เงียบมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นระบบไฮบริดนะคะ เงียบมากแล้วก็ขับได้สนุกมากนะคะคันนี้ถือว่าการใช้งานโดยรวมแล้ว น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis สีขาวมุกคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูกันด้านในนะคะ ในส่วนของคันนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ดูกันที่เลขไมล์ ไมล์อยู่เพียงแค่ 46,717 กิโลเมตร มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะคะ จอเป็น จอ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual อันนี้คือสภาพรถเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดิมจากโรงงาน ตะเข็บไม่ขาดไม่เยินนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสาร เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร จะบอกว่าคันนี้ออกแบบมาได้กว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายนะคะ รูปทรงดีไซน์ดูทันสมัยด้วยนะคะคันนี้ ในส่วนของเบาะด้านหลังก็ ใหม่กริบกันเลยทีเดียวนะคะ มีที่พักแขนนะคะ วางแขนตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มีแอร์นะคะ มีแอร์ตรงหัวเข่าให้นะคะสำหรับผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ นี่คือสภาพที่เรายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บกันเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เป็นเบนซินสลับไฟฟ้านะคะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่แต่เสียงเงียบมากๆ แล้วก็ดูกันชัดๆนะคะ ตัวนี้รถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อน รอยสี mark จุดเดิมๆจากโรงงานรอย QC เดิมๆนะคะ ที่แต้มมาจากโรงงานยังอยู่ครบแปลว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนใดมาก่อนแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่ร้านเราสบายใจได้เลยอันนี้คานหน้าเดิมๆเลยค่ะ รถไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนนะคะ รถใช้งานได้อีกยาวๆเลยน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ สติกเกอร์ทำความเย็นสติกเกอร์มอก.นะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปคือรถสภาพเดิมจริงๆนะคะ สวยมากใครสนใจทักหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 จะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลย เดี๋ยวบีส่งรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.8 Hybrid ปี 2019 ราคาขายอยู่เพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ทักมาคุยกับบีก่อนได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ใครสนใจรีบทักมานะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ยังว่างอยู่เพิ่งเข้ามาเลย สำหรับคันนี้มาไวไปไวแน่นอน ใครสนใจรีบทักมาหาบีได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ